สปอนเซอร์ครับ อืม ผู้ให้การสนับสนุนอย่างสูงครับ บริเวณแถวนี้คึกคักมากครับ อืม อ๋อ ก็มีงานอยู่ครับคึกคักมากตอนเย็นนี่โอ้โห อยู่แถวนี้มาเดินเล่นแล้ว อืมพักผ่อน ผ่อนคลาย ชิลๆนี่ในเมืองลพบุรี ช่วงคืนคงคึกคักน่าดูครับ มีงานด้วยช่วงนี้ งานวันวาเลนไทน์มั้งครับ หรืองานเมืองละโว้เนี่ย อ่า เอาตัวครับ